มันแปดลักเลยนั่นโมเมนต์สี่ลัก
ขุดตรงไหนช่างดำ
ขุดตรงนี้เพราะว่ามันจะคล้ายๆเป็นบางอาย บางอายด้านหน้าด้านหลังไม่มีบางอายมันก็ต้องมีหมดรอบหมดทิศนั่นแหละ แต่ว่าด้านหลังเราไม่ต้องขุดเพราะว่าเอาแสลมอ้อมไปเลย อ้อมช่วงห้องน้ำไปเลย
แบบนี้บอก
ครับ
แล้วมันจะลงบอก
ไม่รู้แล้ว ลงไม่ลงก็ต้องใช้แรงผมฆ่าเหมือนเดิมนั่นแหละ
มันจะลงอยู่บอก
ลงไม่ลงก็ให้ลุงพันธุ์และรับผิดชอบ
ค่อยว่ามันไม่เปียกชื้นพอดีบ่เนาะต้องเอาแบบ
เอาแบบดิบๆเลยไม่ต้องเทไม่ต้องเท
เนาะเดี๋ยวมันจะ
เสียเวลามัน บ่ต้องเทบ่ต้องเทให้เราจกเด้อคันเทน่ะ ให้เราจกโลดรับผิดชอบไปเลย เปิดไปเลยคนสวย
บอกได้ละขอขอบคุณน้องปุ๊นะคะ ที่เป็นตากล้อง
อ๋อขอขอบน้องผู้คนสวยนะคะที่เป็นตากล้องให้นะคะ
ช่างดำบอกว่าบ่ให้ใช้ของช่างดำ
บ่จกละระวังบ่จกนะขั้นขี่ข้านละระวังโลด
เนาะเอาดิบๆดีกว่าเนาะ
พี่ดำก็จะเป็นสายทำไปบ่นไปนะคะ เอฟ ซี ถ้ามาดูช่องพี่ดำก็จะฟังพี่ดำบ่นนะคะ ก่อนจะทำก็จะบ่น
แล้วเราจะไปหาจอบอีกที่ไหนล่ะช่างดำ ไปเอาอีกก่อนค่ะ เอาเสียมจิกแล้วเข้ากันมา แอนว่าเสาหน่อยๆเนาะใส่อยู่บ่
โอ้ยเพราะว่าจะเอาเอามาใส่
เพิ่นว่าสีใส่อยู่บ่น้ำ
มันบ่แม่นหยังถ้าเป็นลุงพลเรา เปิดแบบนี้ให้ทุกคนเห็นเลยมันมันบ่แม่นหยังแม่นบ่ เขาสิมาปิดมาบังมาบังมาซ่อนรูปเฮ็ดหยัง เพราะว่าคนสัญจรเอ้ยห้องน้ำนี่ว่า
เขาต้องเห็นสิ
เข้ามาเขาก็ต้องเปิด แม่นบ่ซ่า
บ่ต้องปิดเข้าไป
แล้วสายตาสายตาทุกคนนี่ตรงนี้มันต้องมีไฟ อ่าแค่นั้นเขาเลียวมากอะเออเดี๋ยวเออไปเป็นหมู่ไม่ยังไม่ยิ่งกะเขาไปเป็นหมู่ เขาก็มาเฝ้ากันอยู่นี่ล่ะ
เขาให้คุยกับคุณโลด
โอ้ยนี่
สิใส่อยู่บ่น้ำ บ่ใส่
สั้นเขาสิเฮ็ดมาให้เฮ็ดหยังบ่สั้นผู้เขาไปเหี่ยวในป่าผู้ ไม่ให้เว้าคักหลายเถอะ
เดี๋ยวเอาไปใส่ให้ลุงพันธุ์ข้าวบ่ใส่เนาะ
นี่นะคะ ในส่วนตรงนี้ก็นะคะ เปลี่ยนแผนแล้วนะคะ เปลี่ยนแผนใหม่ เดี๋ยวใช้นะคะ รอดูกันต่อไปนะคะว่านะคะ จะทำอย่างไรเนาะ หลังจากที่เรารอเนาะ ทำนะคะ สิ่งนี้อยู่ก็นะคะ ไปดูเวทีดีกว่าเนาะ ไปดูเวทียักษ์ใหญ่ ไม่ธรรมดานะคะ เอฟ ซี คงจะหันหน้าออกไป
ลำโพงเลยใหญ่โต
แอน
โอ้โหเจ้ยสีแดงแดงมิดเลยเจ้ย
แอน หันหน้าไปทางไหนนี่
โอ้หันหน้ามาทางนี้
ใช่บ่
เออ
นึกว่าเขาหันหน้าไปหาหนัง
หันหน้าไปหาหนัง
<chuckles> ก็ตู้มันมาทางนี้เนาะ
อ๋อ อ่ะ เอฟ ซี
ไม่รู้ว่าเขาหันหน้าไปทางไหนเวที เพราะว่ามันยังไม่แล้วเสร็จเนาะ
มาทางนี้
มันยังไม่แล้วเสร็จเราเลยไม่รู้ว่าหันหน้าไปทางไหน
เรายังไม่รู้เลยว่าหันหน้าไปทางไหน
<chuckles>
แต่รู้สึกว่าจะหันหน้ามาทางนี้
เพราะว่ามันมี ตู้ลำโพงมาทางนี้บ่
มีตู้ลำโพงงั้นก็แสดงว่าหันหน้าไปทางนู้น
เพราะว่ามันอยู่กับจออืม
เออน่าจะประมาณนั้น
เราก็ยังไม่รู้เนาะ มันยังไม่เสร็จ
เจ้ยยังงงเหมือนกันเลย
<chuckles>
นะคะ
เพราะว่ามาดูตรงนี้แล้ว นึกว่ามันหันหน้ามาทางนี้
เออใช่
อื
ดูจากการตั้งลำโพงก่อน
ม ใช่ โอ้ ยักษ์ใหญ่จริงๆนะคะ
อ่ะนี่นะคะ
นี่นะคะ
ก็ส่วนลานจอดรถก็จอดด้านหลังเนาะ
ใช่จอดด้านหลัง
จอดด้านหลังห้องน้ำเลยนะคะ เอฟ ซี ท่านใดที่นำรถมานะคะ ก็สามารถจอดหลังห้องน้ำได้เลย เพราะว่าพื้นที่จอดรถเยอะมาก
พื้นที่นะคะ ตรงนี้จะโล่งกว้างมากเลยเนาะ
อ่าโล่งเลยนะคะโล่งมากๆเลยนะคะนี่ค่ะก็ยังมี เอฟ ซี เดินทางมาเรื่อยๆ
นะคะเราก็รอดูกันต่อไปนะคะว่านะคะ จะให้ทำอะไรนะคะ หยิบจับช่วยได้นะคะ เท่าไหร่เนาะ นะคะ เอฟ ซี
คืนนี้เราเต็มที่เลย
เต็มที่แล้ว
คืนนี้เราจะลืมหนังตรงนี้เอง
ที่ลุงเคยไป อืม
เออนะของโทนี่ขน
ผ่านมา
จ้ะ
นะคะ รอดูนะคะว่าใหญ่มากเลย
นี่นะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดนี่นะพี่น้อง หาไฟแล้วงานนี้พี่น้อง
พี่ชายบ้านนอกทำแล้วนะคะ เอฟ ซี
โอ้ นอนเต็นท์เนาะ
ใช่ ทีมงานนอนเต็นท์ตอนนี้ก็กำลังนะคะ
ที่มาติดตั้งแสงไฟ แสงสี
ตอนนี้ก็กำลังนะคะหา
นะคะแสงไฟนี่ก็จะนอนเต็นท์อยู่ตรง
เต็นท์นะคะกางเต็นท์นอนนะคะ
ใกล้ๆกระท่อมนะ
ตรงนะคะ บริเวณด้านใน
ใกล้ๆกระท่อมน้อยนะคะ ของใกล้ๆบ้านลุงเนาะ
ใช่
อ๋อเพราะทีมงานนี้
เห็นเห็นเขาเอามาจากตรงนู้น
โอ้
ก็นะคะ แล้วจะเอาไป
เพราะว่า เพราะว่าอยู่ใกล้ห้องน้ำด้วยเนาะ
ใช่
เอออยู่ใกล้ห้องน้ำด้วยนะคะก็สะดวกสบาย
อยู่ใกล้ห้องน้ำนะคะอืม โล่งกว้าง
ทุกคนก็น่าจะไปนอนหลัง
สวยมากเลย
นะคะ คืนนี้เอวลั่นปัดแน่นอนครับพี่น้องจัดไป
ใช่แล้ว
เนี่ยค่ะร้านค้าเนอะเนี่ย
ห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีโรงทานร้านค้านะคะ ร้านค้าจะอยู่ในโซนฝั่งทางนี้นะ จะอยู่ในโซนฝั่งทางนี้นะคะ ร้านค้า เราก็ไปดูแล้วมีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ เมื่อกี้นี้ไปสอบถามเนาะ อ๋อ นี่นะคะ ไปดูไปดูเวทีเวที เวทียักษ์ใหญ่ไฟกระพริบ แน่นอนเลยนะคะ โอ้ คงจะเป็นฝั่งทางนี้นะคะ แอน ฝั่งทางนี้กว้าง น่าจะเป็นฝั่งทางนี้นะ
รำวงย้อนยุคเหนื่อยๆมาก็เอวลั่นปัดลั่นปัดเสร็จแล้วมากินส้มตำ
โอ้
นี่ยังน่ะ โอ้น้ำส้มคั้นเย็นเจี๊ยบเขาอ่ะ
ว้ยคือบ่อยากแต่น้อน้ำส้มคั้นวะนี่แม่
โอ้ น้ำส้มคั้นแจกฟรีบ่น้ำส้มคั้นน่ะนะ
แอน มาอยู่ตรงนี้
โอ้
แอนมาอยู่ตรงนี้แล้วรู้แล้วว่านี่มีบันไดขึ้น
โอ้ นี่ไงเรารู้แล้วทาง
มันคงจะมาฝั่งนี้
ทางที่จะขึ้นหมอลำโอ้รำวงย้อนยุคขึ้นตรงนี้
<chuckles> ใช่ เพราะว่าเห็นแล้วนี่
โอ้
มาดูฝั่งนี้ถึงได้รู้เนาะ
ใช่ เมื่อกี้เรานึกว่าแต่หันหน้าไปทางห้องน้ำเฮ้ยมันไม่ไม่ใช่แนวนะ
อื ม ใช่ <laughs> มันไม่ใช่
ฮะ
แต่มาตรงนี้แล้วมีบันไดนะคะ
นี่นะคะเอฟ ซีตรงนี้ใช่เลยค่ะ
มีบันไดขึ้น
โอ้โห ใหญ่มากเลย
ใช่โอ้โห
ใหญ่มาก โอ้รำวงนี้ไม่มีการซื้อบัตร ขึ้นเลย
ใช่บ่
ขึ้นเล่นเลยค่ะ พี่น้อง
อ่า นี่นะคะบันได
ค่ะไม่มีการซื้อบัตรเนาะ
บันไดทางขึ้น
เออนะ นี่นะ เอฟ ซี
อ่า
นี่ค่ะ
บรรยากาศนะคะ
โอ้ แล้วนี่อะไรเนี่ยอะไร
ขึ้นแล้ว
นี่ขายอะไรคะเนี่ย
โอ้
ทั้งหมดเลยเด้อ เอฟ ซี ท่านใดที่มาก็อย่าลืมอุดหนุนเพิ่นนะ นะคะ นี่ค่ะ เออ
อื
ค่ะ อันนี้น้ำส้ม
ม
น้ำส้มนะคะ ไม่ใช่น้ำส้มนะคะ น้ำส้ม
หมึกย่างอืมหมึกย่าง
หมึกย่าง
หมึกย่าง
น้ำจิ้มซีฟู้ด ลูกชิ้นปิ้งโอ้ต้องไปลองทาน
ใช่
ไม่ได้ทานเจก็ชอบนะ
ชอบเนาะ
ชอบทานน่ะจ้ะ
โอ
นะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ทานเจแล้วก็ทานไม่ได้แล้วลูกชิ้นปิ้ง
้ <chuckles>
ค่ะก็คงจะเอาลูกชิ้นเจมาปิ้งนะงานนี้
ก็ยังมีลูกๆ ลูกๆมีอยู่ให้ลูกๆ
อืม
เออ กินไป
<laughs> เอาแล้วขนมล่อเด็กมาอีกแล้วพี่น้อง
โอ้ ของแอนก็เยอะ
จ้ะโอเคนะ
อื
นะของแอนไม่เป็นไรค่ะ
มนี่นะ
ขายไม่หมด เราก็แจกในวันนั้นตามงบประมาณ
ใช่ ตามงบประมาณเนาะ
จ้ะตามงบนะคะจ้ะพอเราซื้อมาเพื่อแจกในวันที่สิบโรงทาน
นั่นแหละดีแล้ว ใช่
นะคะเออแล้วก็เขาเรียกว่ากะเอาโอ้เจ้ยน้ำส้ม
กะเอา
ขวดละเท่าไหร่นะคั้น
อืม
สิบบาท
คั้นเองเหรอคะ
สิบบาทยี่สิบบาท
คั้นเองเหรอคะ
รับประมาท
โอ
โอ้้ยี่สิบบาท
แม่นเนาะ
โอ้หลานสาวคั้นเองเลย สดๆเลย เย็นชื่นใจไหมคะ โอ้เย็นเจี๊ยบเลย เย็นเจี๊ยบเลย
ค่ะ
นะอ่ะนี่แหละค่ะอัปเดต
ก็เราก็มาอัปเดตให้ดูเนาะ
อัปเดตเวทีเนาะเจ้ยเนาะ
ว่าอืม ใช่
โอ้อลังการมากเลยนะสำหรับคลิปนี้ฝากผลิตภัณฑ์
อัปเดตเวทีนี้
ที พี Coffee
ใช่ค่ะ
ที พี Coco ที พี Skin ในช่องแอนแฟมิลี่ด้วยเด้อนะคะ
ฝากด้วยนะคะเอฟซี เพราะว่านะคะ
รับรองคืนนี้เอฟ ซี ถ่ายทอดสดเอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเลยนะพี่น้องเด้อ
จะได้อืมช่วยเหลือคุณลุงคุณป้าได้อีกช่องทางหนึ่งเนาะ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
อืม ไม่ว่าจะเป็นครีมบำรุงผิวหน้านะคะ เป็นเซรั่มนะคะเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำนะคะ
อืมเตรียมเอวลั่นปัดได้เลยพวกเรา
Sea Buckthorn Plus เบต้ากูแคน ทักไลน์ แอท ที พี Skin Official เข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก นะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ